คือมีเรื่องที่อยากจะ เตือนสำหรับโจรนะฮะเตือนคือ ไม่ใช่ว่าเตือนโจรนะผมก็สงสารโจรที่เขาอยากปล้นธนาคาร พอดีมี วันนี้นะครับ ถ้าเกิดว่านี้ถ้าถ้าโจรมาปล้นธนาคารที่เขาใหญ่ที่ปากช่องเนี่ยผมว่าชะตาชีวิตของโจรเนี่ยน่าสงสารมากเลย สาเหตุเพราะอะไรฮะเพราะว่าวันนี้ผมก็ไปเบิกเงินตัวเองนะวันนี้โทรไปแจ้งธนาคารว่าจะเข้าไปเบิกเงินยอดเงินมันก็ไม่ได้เยอะนะครับแต่ว่าธนาคารแจ้งผมว่า ไม่มีเงิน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  <laughs> ธนาคารไม่มีเงิน อ้าวแล้วทำไงฮะผมจะต้องเบิกเดี๋ยวเดี๋ยวธนาคารขอ อ่า ไปอีกสาขาหนึ่งเช็คไปอีกสาขาหนึ่งที่อยู่เขาใหญ่ พอเช็คไปอีกก็บอกไม่มีเงินอีกไม่มีเงินไม่มีเงินไม่มีเงินผมก็มาคิดถึงถ้าสมมุติว่าโจรจะปล้นธนาคารนะครับผม บอกเลยสงสารโจรมากๆเลยเพราะว่าปล้นไปคุณก็ไม่ได้เงินเพราะธนาคารไม่มีเงินให้คุณปล้นไม่มีเงินไม่มีเงินไม่มีเงิน
นี่บ้าหรือเปล่า
ฝากไว้ให้คิด